สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จะมาสาธิต ไม้ม็อบล้างรถนะคะ ขนาด 3M ค่ะทุกคน เราทดลองใช้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เราก็ได้สั่งซื้อมานะคะ 1 อัน มีที่จับด้ามยาวนะคะทุกคน สะดวกในการใช้นะคะ เป็นไม้ ม็อบล้างรถนะคะ พูดถึงประโยชน์ก็มีมากมายเลยค่ะ ใช้งานสะดวกได้หลายสถานการณ์เลยนะคะทุกคน ล้างรถก็ได้ถูพื้น เช็ดกระจกนะคะ หัวแปรงทำจากเส้นใยสังเคราะห์ค่ะทุกคน ละเอียดนุ่มนะคะ ทำความสะอาดได้หมดจดเลยค่ะ ไม่สร้างรอยขีดข่วนให้สีรถของท่านเลยนะคะ ฟองน้ำในหัว มีม็อบดูดซับซึมน้ำนะคะทุกคน ดูดซับน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ ระบายน้ำส่วนเกินได้ดีเช่นกันนะคะ ทำให้ไม่หนักเกินไปเวลาใช้งานนะคะ และทำความสะอาดง่ายรวดเร็วนะคะ ไม่เกิดเชื้อราด้วยค่ะ คุณสมบัติไม้ม็อบล้างรถขนแปรงผ้าใยไมโครไฟเบอร์นะคะ ประสิทธิภาพสูง สร้างฟองได้เยอะมากๆเลยค่ะ ด้ามจับสแตนเลสนะคะ แข็งแรงและปรับความยาวได้ค่ะ ล้างได้รอบคันเลยนะคะ ทั้งกระจกนะคะ ทั้งรถล้อรถ ทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> รอบรถเราใช้ไม้เพียงอันเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สะดวกสบายรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะคะทุกคน สะดวกสบายสำหรับแม่บ้านมือใหม่นะคะ หายห่วงเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ ล้างรถนะคะ เราก็ใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.